สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับจรวดหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะร่อนไกลและร่อนได้นานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้น้องๆนะคะ พับกระดาษ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ โดยจะวางกระดาษทางยาวมาหาตัวเรานะคะ แล้วพับกระดาษครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อมจะค่อยๆสอนช้าๆไปนะคะ น้องๆทำตามไปได้เลยนะคะเมื่อกระดาษเสมอกันแล้วนะคะ ก็ใช้นิ้วหนึ่งกดข้างบนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้กระดาษเคลื่อนนะคะ แล้วใช้อีกนิ้วหนึ่ง ลูดลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกางกระดาษออกแบบนี้นะคะ พับมุมสามเหลี่ยมลงมาค่ะ อย่าเพิ่งรีดนะคะ ใช้มือกดไว้ก่อนนะคะ แล้วพับอีกข้างหนึ่งมาค่ะ เมื่อกระดาษตรงกันแล้วค่อยรีดนะคะ เมื่อกระดาษตรงกันแล้วนะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งกด ตรงมุมไว้นะคะ แล้วค่อยรีดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพับเหมือนเดิมอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พับส่วนปลายค่ะ ลงมานะคะ ถ้ากระดาษแข็งพับยากนะคะ ใช้มือรีดตรงขอบนี้นะคะ เราค่อยๆโค้งมาก่อนนะคะ ให้ปลายส่วนที่แหลมนะคะ ตรงกับขอบด้านล่างนี้พอดีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วใช้มือกดไว้นะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นมาค่ะ เพื่อไม่ให้กระดาษเป็นรอยยับนะคะ เมื่อได้รอยนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับด้านข้างนะคะ มาในรูปนี้นะคะ ใช้มือกดไว้ที่รอยที่เราได้นี้นะคะ กดไว้เลยนะคะ แล้วพับเฉียงมาให้ตรงกับขอบนี้ค่ะ พับเฉียงเป็นเส้นทะแยงนะคะ ให้มุมนี้ชนกับมุมนี้พอดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นมุมที่เราพับไว้นะคะ ใช้มือกดไว้เลยค่ะ ไล่มาจนถึงขอบล่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ น้องๆที่หัดทำก็ค่อยๆทำไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วพับหัวลงมานะคะ ให้ตรงขอบเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะพับง่ายนะคะ เพราะรอบแรกเราพับลงมาแล้วนะคะ แล้วพับกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยจะให้เหลือขอบตรงนี้ไว้ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ น้องๆสามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วพับครึ่งได้เลยค่ะ โดยให้ค่อยๆไล่จากหัวจรวดก่อนนะคะ จัดส่วนปีกให้ตรงกันก่อนนะคะ แล้วค่อยรีดด้านล่างค่ะ เมื่อส่วนปีกตรงกันแล้วนะคะ ก็รีดด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพับปีกนะคะ โดยให้ไล่จากหัวจรวดนะคะ จัดให้หัวจรวดแหลมๆเลยนะคะ โดยขอบตรงนี้ก็จะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ พับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ ตอนขว้างเล่นนะคะน้องๆระวังนะคะอย่าไปขว้างใส่ตาเพื่อนนะคะเพราะว่าหัวจรวดค่อนข้างจะแหลมนะคะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ โดยให้ขว้างไปทางอื่นนะคะตัวนี้ก็จะร่อนดีมากเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อได้หัวแหลมๆแล้วนะคะเราก็จะลองมากางดูนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้จรวดแบบนี้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ